ไม่ได้ยินเสียงเวลาเป็นมัมมี่อ่ะ
เอาขึ้นมาดิเออเอออ่ะกูไม่เป็นก็ได้
คนเยอะสัตว์ตอนเนี้ย
มึงอ่ะ
อยู่เป็นทีมเลยครับครอบครัวเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังวะ โหยโคตรเยอะเลย
ทำไมคนมันเยอะจังนะ
เฮ้ยมัมมี่มาแล้วมัมมี่มาแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวเป็น
โอ้ยมันเพื่อมันโดนนี่วงแตกเลยนะ
แน่นอนครับ
วงแหกวงแตกแหกใต้ภาคสองนะครับ ใครเป็นมัมมี่ตานี้ช่างทรมาน
ดีไปแล้ว
จะขึ้นมาไหม
ยืนทำที่อะไรตรงนี้เนี่ย
จะขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม
ใครวะเนี่ย
เหรอ
ไม่ยอมขึ้นมา
ไม่ขึ้น
เฮ้ยผมว่ามัน
ไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้น
มันเปลืองกระสุนมันเปลืองกระสุนมันเปลืองกระสุน
ไม่ขึ้น
รูด
เออผมบอกมันเปลืองกระสุนมันเปลืองกระสุนคุณรู้ไหมว่ามันเปลืองกระสุน
มึงลงไปทำที่อะไรตรงนั้น
เครื่องกระสุน
<laughs>
เฮ้ยจะตายเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินไม่อยากบิน
เปลืองกระสุนชิบหายเลย
วงแตก
ฮะ
เฮ้ยเหลือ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 ห้าวิโดดโดดพร้อมกันเปล่า
นี่
เดี๋ยวห้าวิโดดเลยผมยิงลงพื้นเลยแล้วกัน
เออ เดี๋ยวผมโดดลงไปข้างล่างเลยเหลือห้าวิ
เฮ้ยถ่ายเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นคนไหมป่ะ
เอายังไม่เหลือห้าวิมึงโดดทำไมนะ
กลัว กลัว
โอ้โหโคตรจะลำบากเลย
ไม่ฉลาดเอาเลยเนี่ย เป็นว่าโง่
แรงครับแรง
แรงแรง
ไม่น่ารอดครับผม
มีข้างล่างไง
ไม่น่าหรอก
คุณเอกลาดช็อต
มันจะโดนให้มึงด้วยแหละ
ไม่รู้เลย
คุณเอกร้านช็อตเฮ้ยกระถอด
ผมยิงจนเหลือเจ็ดสิบเจ็ด
สงสารมัมมี่เกมนี้ว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
อ้าวล่วง
ที่หายเลย
ล่วงเนี่ยครับ ใครอะ ใครอะ
เลยเลยกู
เฮ้ยจะจะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
จบแล้วใกล้จบแล้วเต็มตัวโดดนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
เดี๋ยวไปหา
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอสองวิสุดท้ายว่ามันลั่นมันแรงวะ
ลงเลยลงเลย ลงดิลงดิ โอ้ย ตายเลยกู แล้ว
อ้าวกูไม่ตาย
อ้าย
เกือบโดนแล้ว
นะครับสวัสดีสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้
อ้าวคุณเอกอัดคลิปวะเนี่ย
ใช่เหรอ
เจอคุณอาจจะดีหรือจะไฟครับ
<laughs>